เครียดเรื่องเกรซมากเลยเนี่ย บ้าช้อปปิ้งหนักมากหมาม้าก็เตือนมานะเนี่ยกลัวจะโดนเขาหลอกเอาเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยของยังไม่ได้เลยเนี่ยหรือว่าเราจะโดนโกงเนี่ย
เกรซคะ
ค่ะ
นี่สั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ก็นิดหน่อยค่ะหม่าม้า
นิดหน่อยอะไรนี่มันกล่องที่4ห่อที่4แล้วนะ จะใช้อะไรก็รู้จักประหยัดมั่งสิเข้าใจไหมแล้วยิ่งสมัยนี้รู้ไหมคนเขาเนี่ยไม่มีจะกินกันโควิดเนี่ยขโมยขโจรมันก็เยอะนักต้มตุ๋นหลอกลวงมันก็เยอะเข้าใจป่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าซื้อของไปโอนไปเนี่ยจะได้รับของจริงหรือเปล่าต้องระวังหน่อยนะ
ค่ะคุณหญิงแม่เดี๋ยวจะระวังให้เต็มที่เลยค่ะเฮ้ยงั้นหนูขึ้นห้องก่อนนะคะ
อ่ะไม่เอาไปด้วยล่ะ
ค่ะ บอกว่าอย่าสั่งของเยอะนะแล้วก็แบบอะไรเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก็โดนโกงโดนโกงไม่หรอกมาหนูดูเป็นค่ะร้านเนี่ยเฮ้ยบ่นอยู่นั่นแหละ อุ้ย พี่ซี่ส่งอะไรมาเนี่ยหูยร้านนี้ของถูกมากเลยอ่ะlimited ด้วยนะเนี่ย ต้องจัดแล้วละ เดี๋ยวโอนเงินเลยทักไปหาเขาก่อน สุดยอดจริงๆเพื่อนแนะนำมาก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อ่ะลงมากันสักทีไปโรงเรียนกันได้แล้ว
ตั้งใจเรียนกันด้วยนะ
สายแล้วเนี่ย
มาม่าค่ะเดี๋ยววันนี้มีของมาส่งนะฝากรับให้ด้วยค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเตือนกันกี่ครั้งกี่หนสั่งอีกแล้วไม่สนใจเลย
มาม่าค่ะไหนล่ะคะของ
ของเผิงอะไรวันนี้ไม่เห็นมีอะไรมาส่งเลยลูก
อะไรเนี่ยมาม่าไม่ได้เอาหนูใช่ปะ
ฉันจะอ่านเธอไปเพื่ออะไรฮะ
ไม่ได้หลอกแน่นะ
นี่เฝ้าบ้านอยู่ทั้งวันไม่มีใครมากดกิ้งก่องกิ้งก่องสักนิดเลย
อะไรเนี่ย
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะแอน
รอพัสดุอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบ้านสั่งของวันหนึ่งนะเมื่อวานพัสดุมาตั้ง 3-4 ชิ้นพอมาวันนี้ก็บอกว่าให้เตรียมรับของอีก กุ้มใจ
เฮ้ยนี่มันอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยของยังไม่ได้เลยเนี่ยโทรถามร้านอีกทีดีกว่า ตัดสายทิ้งแล้วตัดสายทิ้งอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราจะโดนโกงเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่า
เป็นอะไรหรือเปล่าคะลูก
เปล่าค่ะ
อืมแต่หมามาว่านะถ้ามันไม่มีอะไรนะ ลูกสาวแม่ไม่เอาตูดมาอยู่บนหน้าแบบนี้หรอก
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
อืมจริงอะ เอ๊ะแล้วที่วันก่อนบอกให้หมามารอรับพัสดุอะสรุปของมันมาถึงหรือยังคะ
หนูว่าคงไม่มาแล้วค่ะเพราะว่าร้านเขาปิดไปแล้วด้วยอ่ะแล้วติดต่อก็ไม่ได้ค่ะหม่าม้า
อ้าว อืมเออนี่มาม่าจะสอนเกสอยู่พอดีรู้ไหมว่าเวลาเราจะซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเงี้ยเราต้องดูหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าดูที่ว่าของถูกอย่างเดียวถูกและดีเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะเข้าใจไหมคะเนาะเราก็จะต้องดูว่าร้านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมมีลูกค้ารีวิวเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ก็จำเอาไว้เป็นบทเรียนนะลูกนะ
ว่าแต่ของที่หนูสั่งอ่ะใช่โปสเตอร์ BTS รุ่น Limited Edition ใช่ไหมคะลูกค่ะ
ป๊าป๊ารู้ได้ไงคะ
ป๊าป๊าก็ <laughs> เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะลูก
เฮ้ย ป๊า
อะไรมา
เครียดเรื่องเกสมากเลยเนี่ย
ทำไมอะลูกทำอะไร
ช่วงเนี้ยบ้าช้อปปิ้งหนักมากหมาม้าก็เตือนมานะเนี่ยกลัวจะโดนเขาหลอกเอาเนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่รู้ทำไงดี
พักนี้โกงกันเยอะด้วยนะ
อืม
อืมเอางี้เอางี้เอาหูมาใกล้ๆ
โอ้โห
โอ้โหเข้าใจแล้ว
โอ้โหหูเปียกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะป๊าป๊าที่ป๊าป๊าว่ามา
จัดการเลยเด้อ ไปไป จริงๆแล้วอ่ะร้านที่หนูไปซื้ออ่ะมันเป็นแผนการของป๊าป๊าต่างหาก
หืม
มาม้าเนี่ยก็แค่ให้เพื่อนสนิทหนูเนี่ยเป็นนกต่อล่อหนูมาซื้อของถูกที่ร้านป๊าป๊ายังไงล่ะคะ
แล้วทำไมถึงต้องหลอกกันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
อ่ะก็ถ้าไม่หลอกเนี่ยเตือนพร่ำบอกเนี่ยจะเชื่อไหมล่ะคะฮะ ต้องโดนกับตัวซะบ้างจริงไหมคะ
อืม อืมค่ะแล้วทำไมเลขที่บัญชีที่โอนไม่ใช่บัญชีป๊าป๊าล่ะคะเป็นบัญชีแปลกๆอ่ะ
อ้าวถ้าเป็นเลขที่บัญชีแบบป๊าป๊าหนูก็รู้ใช่ไหม
อืม
ป๊าก็ต้องใช้เลขที่บัญชีของเพื่อนเพื่อความเนียนไงหนูจะได้ไม่รู้ว่าเป็นร้านของป๊าป๊าใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
แล้วเราจะได้เงินคืนไหมคะ
หลงกลได้ยังไง ได้สิเดี๋ยวโทรไปบอกให้เขาโอนเงินคืนมาแค่นี้ก็ได้ละ
อืม
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย
หืม เฮ้ยทำไมเบอร์ปิดไปแล้วอะ เฮ้ย
โอ๊ย
หรือว่า
แผนเผินอะไรของป๊าป๊าเนี่
หรือว่าเราจะถูกโกงเหมือนกัน
โอ้ยป๊าป๊ารีบไปตามเงินมาเลยนะเนี่ยแผนอะไรของป๊าป๊าเนี่ยฮะ
เฮ้ย ไว้ใจใครไม่ได้เลย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับละครเรื่อง
การหลอกลวงค่ะ
ถ้าสนุกไม่สนุกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะจะซื้อของจะช้อปปิ้งอะไรยังไงเนี่ยก็เช็คหน้าเช็คหลังเช็คหัวเช็คหางเช็คกลางตลอดตัวด้วยค่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละต้องเช็คเครดิตของร้านให้ดีนะคะว่าน่าเชื่อถือไหม
ใช่
ของที่มันถูกมากๆเนี่ยเขาอาจจะมีแผนในการหลอกเนาะมันไม่น่าจะมีจริงนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องมีเหตุมีผลนะคะมีสตินะคะอย่าใช้แต่อารมณ์ในการซื้อ
ใช่แล้วก็วัยรุ่นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เตือนอะไรก็เชื่อฟังไว้บ้างก็ดีเพราะคุณพ่อคุณแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนค่
นะคะ
อุ่นไหมคะ
ะ อุ่นมากเลย
ลวกไหมคะ
ลวกเลยค่ะโอ๊ย
วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย